ฮัลโหลสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขุสุคนพบพอกับสองปาเชสาวมหาไชเนาะมื้อนี้ปาเชสิพาทุกคนเลาะชมบรรยากาศเมืองมหาไชจ้า ไปกินตำแล้วก็ไปกินน้ำปั่นเนาะซั่นเฮาไปเบิ่งกันเลยว่าปาเชสิไปกินอยู่ไสไปเบิ่งไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเนาะ อันนี้คือเส้นทางที่ปาเชกำลังสิพาทุกคนไปกินตำจ้า อันนี้คือเส้นทางเนาะเส้นทางเมืองมหาไช เส้นทางไปโรงเรียนประถมแล้วก็ไปโรงเรียนมัธยมพร้อม สิฮอนหานต่ำแล้ว เจ้าภาษา เจ้าก็ยังขาย ว่าเปิดเพลง นักเรียนหากันเลิกโรงเรียนพี่น้อง สาวนักเรียนสาวนักเรียน หากันเลิกมาแต่โรงเรียนเนาะสิพาทุกคนไปหาสาวแจ้นี้เนาะไปกินจ้าบเนาะสาวแจ้นี้ เพิ่นเปิดหานพอดี สาวแจ้นี้คนงามไหมคะคนงามหาแคมทางอีก
กะสิตายอยู่ตอนนี้แจนเอ้ย
สบายดีสาวแจ้นี้ ได้ขายดีวะ หากระเปิดติ อันนี้ขายยาคาเล็กวะ
มีโมเมนต์อันนี้อีกสิ
ยังไม่แบบนี้อีกแล้ว
ก็
ทางในหานกับที่ขายเครื่องย่อยเนาะทุกคนมีเบิดเลยเลยไม่อย่างก็มีเครื่องเฮ็ดบุญแน่เครื่อง ใส่ครัวเฮือนว่าทุกชนิดเนาะคือว่าเพิ่นขายทุกชนิดขายทุกอย่างเลยเพชรเกลือแป้งนัวแล้วก็มีเครื่องสำอางนำเนาะ มีบอนทาหน้ามีครีมมีอย่างหลายๆอย่าง ทางหน้าเฮือนก็ขายจ้า แล้วก็ขายน้ำปั่นนำแม่ค้าก็งาม แต่ผู้มากินนี่นะ มือเขาวางไว้ซื่อ ดีเปิดร้านยามแลง สบายดีแม่ค้า ขายยังนี่
โอ้ยขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง อันนั้นกะห้านจ้าวะ นั่นน่ะ
เออ
อ๋อ อันนี้นะแม่นฮ้านซื้อเจ้า
อืม
ฮ้านในนี่ขายยังเนี่ยค่ะ
ขายน้ำขายในขายอันนั้นบอกขายน้ำปั้น
อ๋อ เจ๊กินว่าน้ำปั่น นี่เนาะมาแวะซื้อน้ำหยังวะน้ำเป๊ปซี่สวยไหมคะคนงามเนาะ
เออสาวคนงาม
แล้วเพิ่นก็ขายจาบเอ็นพร้อม ฝากหาดู แม่ค้าซื้อหาแนวใด
ซื้อหารซื้อหารนางต้นหอมปาเม
อยู่บ้านโพนสะอาดเมืองมหาไชเนาะ
เออ ต้นหอมพามี
ใครกายไปกายมาก็มาแวะอุดหนุนแม่ค้าแน่เด้อ ร้านอยู่หน้าตลาดเมืองมหาไชเนาะอยู่ทางไป
ป่าอยู่หน้าต้นหอม
ยมราชทางไปท่าแขก เออเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ เลาะชมบรรยากาศยามแลง
เขาแล้วบอก
เออเลาะเข้าไปเอี้ยวเอี้ยวเอี้ยว
ทางสวน
<laughs> แวะโรแวะโร
จอด
ตัวละจอนะ สวนผักอันนี้มันร้านเฝอปลาเหลาเด้อนะคะร้านเฝอเจ๊เหลาเนาะตอนช่วงยังบ่มีโควิดเพิ่นขายได้ขายได้ขายแต่ว่าช่วงนี้โควิดมาแหละมันบ่สู้ได้ขายเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เข้มงวดเนาะโควิดเด้เลยบ่สู้ได้ขายได้ขายอยู่กับบ่ปกติเนาะตอนที่ยังบ่มีโควิดแหละได้ขายดีดีปาเซ่เคยมาขายอยู่นี่เนาะ แต่ปาเซ่จะพาทุกคนเลาะชมสวนผักอยู่ลุ่มนี้ <laughs> โอ้เพิ่นปลูกผักกินเนาะพี่น้องจะปลูกกินปลูกขายก็บ่ฮู้ กำลังงามเนาะผักกาดซ้อมปลอดสารพิษใส่ฝุ่นธรรมชาติขี้แบขี้งัว ปลูกแคมทางอีกเนาะ ไผกายไปกายมากะแวะมาซื้อช่วยเพิ่นแหน่เด้อ ผักกาดซ้อมกำลังงามๆเลยแล้วก็ปลูกผักบงพร้อม ผักบัวผักหอมเนาะอันนี้กับเบี้ยมะเพ็ด ผักบงผักขมมีเบิดทุกๆผักเลยเนาะพี่น้อง งามที่สุดเลยใหญ่แล้ว เอาน้ำหนองหด อันนี้ก็ผักขมเพิ่นจ้า ปลูกทุกอย่างเลยมีผักหอมแน่ผักแพรวแน่เนาะ เจ้าของสวนอยู่พูนล่ะ คือเรื่องราวของน้องปาเซในมื้อนี้เนาะจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องในเด้อคลิปนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย